สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ twenty-one Shotgun ข่าวสั้น แปด นาที ปุ้ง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 เย้วันนี้ข่าวเยอะ เออ ข่าวเยอะเลย เยอะเลยที่น่าสนใจนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมเนาะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะฮะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ พี เค ยี่สิบสี่ นะครับผม พี เค ยี่สิบสี่ นะครับ ก็พี่ๆคนไหนนะครับชอบการแข่งขันเนาะก็สามารถแอดไลน์นะครับไปได้เลยที่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน เอ่อวันนี้ต้องบอกว่า อืมข่าวเนี่ยผมว่าเยอะ <laughs> เยอะนะครับ แล้วก็มันมีบทสัมภาษณ์ของพี่ต้าก่อนเกมกับเซบีย่าด้วยนะครับ คืนนี้เนาะ เรามากันที่บทสัมภาษณ์ก่อนเกมของพี่ต้าก่อนเลยดีกว่านะครับ ผมจะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ แต่จะเลือกเฉพาะที่หัวข้อที่มันน่าสนใจนะครับนะ ก็คำถามแรกเลยนะครับนะนักข่าวเขาก็ถามถึงไคฮาแวร์ตว่าแบบเฮ้ยอาร์เตต้าคุณคิดว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดจากไคฮาแวร์ตหรือเปล่าในรายการนี้ก็คือแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่ฮาแวร์ตเนี่ย success มาแล้วนะครับ อาร์เตต้าเขาก็บอกว่า นั่นเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่ว่าทำไมเขาถึงมีคุณภาพมากๆนะครับ เรารับรู้ถึงสิ่งที่เขาทำไปแล้วในอาชีพของเขาด้วยวัยของเขาเพียงเท่านี้นะครับ เราเชื่อว่าเขาเนี่ยมีคุณภาพอย่างมาก และนั่นคือสิ่งที่เขาจะช่วยให้เรา ได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็คือชมกันไปเนาะ แล้วก็ดราม่าผู้รักษาประตูครับ นักข่าวถามเรื่องนี้อาร์เตต้าหลายรอบมากนะครับ หลายรอบมากๆคำถามแรกเลยนะครับ นักข่าวถามว่า อาร์เตต้าคุณคิดว่ายังไงบ้างกับการที่แบบเออผู้คนกดดันให้คุณเนี่ยเปลี่ยนผู้รักษาประตูอยู่ตลอดเวลานะครับอาร์เตต้าเขาก็บอกว่าอืม I don't know นะ คือผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะครับนะ ความผิดพลาดเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณลองนึกดูว่าความผิดพลาดนะครับ บางครั้งมันเกิดจากกองหลัง บางเกิดเออมันเกิดจากกองหน้านะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ ผู้รักษาประตู เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว ใช่ ผมก็ว่าไม่เกี่ยว เออ ประมาณนี้ ก็คือเขาต้องการจะสื่อประมาณว่าแบบบางครั้งอ่ะ เออ ในหนึ่งเกมเนี่ยโอเค อย่างเกมกับเชลซีเนี่ยหลายย่ามีช็อตพลาดก็จริง แต่ว่ามันก็มีอยู่หลาย ๆ ครั้งเช่นกันที่ตำแหน่งอื่นก็พลาด อย่างเช่นไอต้าเขามองไปถึงในเรื่องของการทำประตูที่แบบเอ้ยเกมรุกมันไม่สามารถทำประตูได้ทำให้ผลการแข่งขันมันไม่เป็นใจอะไรแบบนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับโกลนั่นคือสิ่งที่ไอต้าต้องการจะสื่อนะครับ และนักข่าวก็ถามต่อว่า ตอนนี้เหมือนกับว่าแบบลาย่าเขากำลังทุกข์ทรมานเลยนะจากเอ่อคำวิจารณ์มากมายในสปอตไลท์นะครับพี่ต้าบอกว่าผมไม่คิดแบบนั้นนะ <laughs> สั้นๆเลย สั้นๆเลยนะครับ เอ่อและนักข่าวก็ยัง ไปถามเรื่องอื่นก่อนนะ มันมีคำถามหนึ่งเกี่ยวกับบุโยซาก้าว่าแบบเออคุณคิดยังไงเกี่ยวกับซาก้าที่เป็นเกี่ยวกับแบบเอ้ยเป็นหนึ่งในผู้นำของทีมอาร์เตต้าก็ชมซาก้าแบบเออเขาก็ยอดเยี่ยมนั่นนู่นนี่ใช่ไหม blah blah ไม่มีอะไรนะครับ พอถามเรื่องซาก้าจบแม่งโยงกลับมาเรื่องประตูต่อ เออนักข่าวแม่งถามเรื่องผู้รักษาประตูต่อ มันถามว่าแล้วเอ้ยอาร์เตต้าถามหน่อยสิแล้วตอนนี้แรมเดลเนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมหรือเปล่าอาร์เตต้าบอกว่าใช่ yes สั้นๆนะครับคำเดียวสั้นๆ เออเนาะแล้วก็ประมาณนี้ ประมาณนี้กับเกี่ยวกับเรื่องของผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของการเหยียดผิว อ่านะครับนะนักข่าวก็ถามถึงประมาณว่าเออคุณเนี่ยมีความกังวลไหมเกี่ยวกับการเหยียดผิวที่จะเกิดขึ้นในเกมพรุ่งนี้นะครับนะเพราะว่าเซบีย่าเพิ่งมีดราม่ามาใช่ไหมกับการเหยียดผิววินิซิอุสนะครับอาร์เตต้าเขาก็ตอบว่าเซบีย่าเนี่ยนะครับพวกเขาตอบสนองต่อสิ่งนี้ได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับผมคิดว่าเรามาสนุกกับบรรยากาศฟุตบอลที่มันสวยงามกันดีกว่านะครับผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรที่ดีไปมากกว่านี้นะครับผมหวังแค่ว่าเราจะได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลและสนุกกับบรรยากาศในวันพรุ่งนี้เออนะครับแล้วก็ถามถึงโอ้โหอันนี้นะครับนักข่าวก็ถามถึงอันโตเอ่อโชเซ่อันโตนิโอเลเยสนะครับเลเยสนี่ก็เป็นอดีตทั้งอดีตนักเตะของเราด้วยเนาะแล้วก็ของเซบีย่าด้วยนะครับนักข่าวก็ถามถึงอาร์เตต้าบอกว่าเออคุณเนี่ยจำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับเลเยสนะครับอาร์เตต้าบอกว่าแน่นอนนะครับว่าพวกเราเนี่ยมีความทรงจำที่ดีร่วมกันนะครับเราเป็นเพื่อนร่วมห้องกันเราได้แชร์ห้องนอนด้วยกันเนาะแล้วเราก็ใช้เวลาร่วมกันค่อนข้างมากนะครับเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขามีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มีพรสวรรค์ด้านฟุตบอลที่มันน่าทึ่งมากๆผมจำได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเขาเป็นคนที่มีทุกอย่างจริงๆนะครับเขาเล่นให้กับทั้งสองสโมสรเขาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์สโมสรของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งของ Invincible ด้วยเช่นกันผมหวังว่าเขาจะอยู่ที่นั่นและรู้สึกภูมิใจกับทั้งสองสโมสรและคืนพรุ่งนี้จะเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเขานะครับนะเออก็เป็นคำถามถึงเลเยสประมาณนี้นะครับแล้วเผื่อใครงงนะว่าทำไมเฮ้ยอาร์เตต้าไปแชร์ห้องนอนกับเลเยสตอนไหนนะครับเผื่อใครแบบงงคืออาร์เตต้ากับเลเยสเนี่ยนะครับเขาเคยติดทีมชาติสเปนชุดสำรองด้วยกันเออชุดอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีด้วยกันนะครับแล้วก็นั่นแหละเคยเล่นร่วมกันในทีมชาติมาแล้วก็ได้เก็บตัวฝึกซ้อมด้วยกันก็เลยแบบรู้จักกันนะครับอาร์เตต้าก็ชื่นชมเลเยสเนาะก่อนเกมก็จะเป็นประมาณนี้กับบทสัมภาษณ์ของพี่ต้านะครับอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรก็เป็นคำถามทั่วไปนะครับทีนี้มันมีอันนี้ทุกคนผมเอามาให้ดู เออน่าสนใจมากนี่ภาพนี้เลยนะครับคือมันเป็นเหมือนกับว่า คลิปวิดีโอฝึกซ้อมใช่ไหมที่มันจะหลุดมาก่อนเกมที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีฉากที่แบบนักเตะเดินเข้ามาในสนามทุกคนก็พูดกันนั่นนู่นนี่ใช่ป่ะ มันก็มีคนไป จับเสียง อ่า ไปจับเสียงไปอ่านปากของแรมเดลว่าเขาเนี่ยพูดอะไร เพราะว่ามันก็มีความคิดกันไปไปมากไปมากมายในตอนนี้เนาะว่าแบบแรมเดลไม่มีความสุขที่จะอยู่กับทีมนั่นนู่นนี่ blah blah ใช่ไหมครับ ก็ล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปที่บอกว่าเดินเข้ามาในสนามซ้อมเขาก็ไปแกะ สรีระร่างกายมานะครับ แล้วก็ไปแกะ คำพูดมานะครับ ภาษากายแรมเดลยอดเยี่ยมมาก หัวเราะ enjoy entertain หยอกล้อ ยังมีครบเหมือนเดิมนะครับ และคำพูดที่เขาได้ยินกันแล้วเขาก็แชร์กันออกมา มันคือคำที่บอกประมาณว่าแรมเดลเขาพูดว่า มาพวกเราเอาละ come on เรามาอยู่ที่นี่ เรามาอยู่ด้วยกัน เรามาช่วยกันทำผลงานให้มันดี ที่สุดไป ไปด้วยกันเถอะ อะไรประมาณนี้ก็คือยังคงเป็นแรมเดลเหมือนเดิมอ่ะ เป็นแรมเดลคนเดิมที่ ที่ positive thinking ที่ energy ล้นเหมือนเดิม ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับทุกคนนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะเรื่องของดราม่าผู้รักษาประตูผมว่ามันก็ มันเป็นสิ่งที่แฟนบอลคิดกันไปเองทั้งนั้น อย่างที่ผมเคยบอกไป เป็นปัญหาที่มันไม่ใช่ปัญหา และมันไม่เคยเป็นปัญหา แต่แฟนบอลอยากให้เป็นปัญหา แล้วก็เลยเชื่อเชื่อว่าเป็นปัญหา <laughs> ใช่ไหมมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะครับนะ ไม่มีอะไรเลย นะครับนะ เอออ่ะแล้วก็เป็น อันนี้บ้างนะครับ จังหวะนี้ จำกันได้ไหมในเกมนะครับ จังหวะที่ซานเชสเขาก็โถมออกมา ทั้งตัวเลยกระโดดเพื่อที่จะแบบ คว้าบอลนะครับ แล้วก็ทำให้ปะทะกับเชซุสแรงมากๆ ปึ้งนะครับ มันก็มีรายงานออกมานะครับนะเขาก็ว่ากันว่านะครับ ตอนนี้อาร์เซนอลนะ เตรียมนะครับ เตรียมที่จะได้รับคำขอโทษอีกครั้งจาก พี จี แอล โอ เอ็ม เอ้ย พี จี เอ็ม โอ แอล พี จี เอ็ม โอ แอล นะครับนะ เตรียมที่จะได้รับการขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากจังหวะนี้ เพราะมันค่อนข้างที่จะดูรุนแรง แล้วก็อาจจะพิจารณาให้เป็นจุดโทษได้เหมือนกันนะครับนะ อันนี้เขาก็เป็นข่าวออกมานะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของ อิทธิพลของ วี เอ อาร์ ในการตัดสินลูกจุดโทษของซาลิบาด้วย เพราะว่าในสนามวันนั้นน่ะนะครับนะ คิดคาวานะใช่ไหม เขาคิดว่าลูกนั้นน่ะ มันไม่แฮนด์บอล เออ มันไม่แฮนด์บอลนะครับ เขาก็เลยปล่อยให้เล่นไป แต่ว่ากรรมการ วี เอ อาร์ เนี่ยส่งสัญญาณมาเตือนบอกว่า เฮ้ย มันแฮนด์บอล มันแฮนด์บอล ก็เลยต้องกลับ ต้องกลับมาดู เขาก็มีรายงานว่าเนี่ยบอกว่า เออ อาจจะเป็นแบบ มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจมากเกินไปหรือเปล่าเนาะ แต่อย่างที่บอกครับ คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยมันเป็นเพียงการแบบ คาดการณ์มากกว่า อย่างจังหวะ วี เอ อาร์ เนี่ยผมว่าคือเอาจริงๆคือมันก็ถูกแล้วนะ ผมว่า มันมันถูกแล้วแหละลองนึกภาพถ้าเกิดเป็นเรา ได้ประโยชน์บ้างแบบนี้เราก็อยากให้อยากให้กรรมการย้อนกลับมาดูแบบนั้นใช่ไหมผมว่าเรื่องปกติส่วนจังหวะนี้เนี่ย อืมผมว่าก็เช็คได้ แต่ถามว่าจะถึงขั้นเป็นจุดโทษไหมคือมันก็มีมีเหลี่ยมที่เข้าใจได้ว่าซานเชสก็ออกมาเล่นบอลนะเนาะเพียงแต่ว่ามันจะดูแบบอันตรายไปหน่อยดูรุนแรงไปหน่อยใช่ป่ะผมว่าคือมันก็อาจจะเช็คได้แหละเออไปดูซะหน่อยเออมึงก็ไปดูซะหน่อยแล้วกันเพราะว่าอ่ะอย่างจังหวะซาลิบามึงยังไปดูเลยอะไรแบบเนี้ย เพื่อความแฟร์ ของแบบ ของเกมของแฟนบอลอ่ะแบบใช่ไหมอ่ะมึงไปดูซะหน่อยแล้วจะให้ไม่ให้เนี่ยก็ก็ว่ากันเออแต่อันนี้คือแบบไม่ไม่แม้กระทั่งจะไปดูอะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่าแบบ ก็ถ้าเกิดจะมีคำขอโทษมาจริงๆอ่ะผมว่าจากประเด็นนี้มันก็พอเข้าใจได้อยู่เหมือนกัน นะครับนะเออประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็อ่ะมากันที่ข่าวทีมอื่นบ้างทุกคน ดักลาสคอสตานะครับนะอดีตนักเตะบราซิลตัวเก่งนะเคยอยู่ยูเว่นะครับเคยอยู่บาเยิร์นเนาะก็ปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่สิต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขาไปอยู่กับนี่ทีมในภาพนะครับ แอล เอ Galaxy แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็หมดสัญญากับ แอล เอ Galaxy เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนนี้เขาก็เป็น free agent นะครับแล้วพอ free agent ปุ๊บก็ต้องบอกว่าความหลงไหลในฟุตบอลนะมันยังมีเต็มเปี่ยมนะครับยังไม่คิดจะเลิกเล่นแล้วก็ยังไม่คิดจะกลับบ้านบราซิลด้วย เออว่ากันว่านะครับนะเป็นรายงานจากโรมาโน่เนาะเขาก็บอกประมาณว่าคิดว่าตอนนี้ดักลาสลุยเนี่ยเป้าหมายต่อไปของเขาก็น่าจะเป็นที่เออในลีกซาอุนะครับแล้วก็มีหลายทีมเลยนะในซาอุที่สนใจอยากได้เขาไปร่วมทีมนะครับกับดักลาสคอตานะครับนะ แล้วก็อ่ะมากันที่โอ้โหเรียบร้อยครับโดนจนได้ครับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมฮะก็หลังจากที่ฟอร์มแย่แบบโอ้ยแย่จนไม่รู้จะแย่ยังไงนะฮะก็ประกาศตัดสินใจปลดกุนซือเรียบร้อยแล้วนะครับนะมอริสไตน์ใช่ไหมอ่านผิดขออภัยนะครับ มอริสไตน์ก็กุนซือของทีมที่ตอนนี้ฟอร์มแบบไม่ดีเลยไม่ดีแบบไม่ดีเลยอะนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้แพ้อูเทคมา สี่สาม ใช่ไหมก็โดนปลดเรียบร้อยแล้วนะครับนะส่วนจะเป็นใครเข้ามาแทนอะไรยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวรอว่าว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับนะ เออก็ประมาณนี้กับก่อนเกมในวันนี้นะครับหลักๆก็จะเป็นก่อนเกมก็จะเป็นแบบควันหลงนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้ทุ่มนึงเดี๋ยวเรามาเจอกันกับ วิเคราะห์พรีวิวก่อนเกม ยู ซี แอล คืนนี้ก็แล้วกันนะครับนะจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็มารอดูกันเนาะโอเคทุกคนวันนี้ก็ทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับขอให้ have fun ขอให้มีแต่ความสุขนะครับไม่เครียดกับงานกับคนนะครับและเดี๋ยวตอนเย็นเรามา enjoy ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ